คุยฟุ้งเรื่องเกม วันนี้เราจะพามาย้อนกลับไปในปี 1990 ค่าย Capcom ร่วมมือกับ Disney สร้างหนึ่งในเกมแพลตฟอร์มที่น่ารักและสนุกที่สุดบนเครื่อง Nintendo Famicom นั่นคือ Chip ’n Dale Rescue Rangers ผู้เล่นจะได้รับบทเป็นสองคู่หูหนูชิปมัง ชิปและเดล ออกผจญภัยเพื่อช่วยเพื่อนสาวแกดเจ็ต และหยุดแผนการของเจ้าเหมียวมาเฟียตัวร้ายแฟตแคท จุดเด่นของเกมคือโหมดเล่น 2 คนพร้อมกันหรือ Co-op ซึ่งถือว่าแปลกใหม่มากในยุคนั้น ทั้งคู่สามารถยกกล่องถังหรือถั่วโยนใส่ศัตรู ปีนกระโดดหลบกับดัก และช่วยกันผ่านด่านไปทีละขั้น แม้ว่าเกมจะมีความยากที่ไม่สุดโหดจนเกินไป แต่ได้รับคำชมอย่างกว้างขวางว่า ควบคุมสนุก ภาพสดใส และเหมาะแก่การเล่นได้ทั้งคนเดียวและคู่ จนกลายเป็นหนึ่งในเกมลิขสิทธิ์ Disney ที่โดดเด่นของยุค NES ด้วยภาพสีสดใส เพลงประกอบติดหู และระบบบังคับที่เล่นง่ายแต่สนุก ทำให้ Chip ’n Dale กลายเป็นหนึ่งในเกม Disney ยอดฮิตของ Famicom ตลอดกาล และถ้าคุณเคยเล่นมันกับเพื่อนสมัยเด็ก คุณจะรู้เลยว่า ความทรงจำของคู่หูชิปมังค์นักกู้ภัย ยังอบอุ่นในใจเหมือนวันนั้นไม่เคยหายไปเลยครับ ขอบคุณที่รับฟัง ฝากกดติดตามไว้ เรามาฟุ้งเรื่องเกมเก่ากันอีกนะครับ